ละครดังที่คิดถึงในวันนี้แนะนำละครเรื่อง 99 วันฉันรักเธอ ละครเรื่องนี้เป็นละครแนวดราม่า บทประพันธ์โดยตำลึง บทโทรทัศน์โดยดีมแมกมากำกับการแสดงโดยนุกูลบุญเอี่ยม ออกอากาศทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เวลา 20:30 น.ทางช่อง 7 เมื่อปี พ.ศ. 2548 นักแสดงนำในเรื่องนี้ได้แก่คุณเติ้ลตะวันจารุจินดา รับบทเป็นปัน ปูไปรยาสวนดอกไม้ รับบทเป็นเปรี้ยว และบีมาติกาอรรถกรศิริโพธิ์รับบทเป็นอ้อ เรื่องย่อมีอยู่ว่า เปรี้ยวและอ้อเนี่ยทำงานเป็นครีเอทีฟและ AE แห่ง The One บริษัทโฆษณาหน้าใหม่ไฟแรง ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็มีเรื่องขัดแย้งกันมีทั้งเรื่องส่วนตัวเรื่องงาน จนกระทั่งวันหนึ่งปั้นช่างภาพหน้าใหม่ได้เข้ามาร่วมทีมทำให้ทั้งคู่เนี่ยตกลงและสัญญากันว่า ถ้าใครสามารถพิชิตใจปั้นได้ภายใน 99 วัน คนนั้นจะเป็นผู้ชนะ ส่วนคนที่แพ้จะต้องออกจากบริษัทไป และหนีไปจากชีวิตของอีกคน โดยไม่ต้องมีเรื่องยุ่งเกี่ยวกันอีกต่อไป อันนี้คือเรื่องย่อของเรื่องนี้